สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกับพวกเราสองคนเหมือนเดิมนะบีมค่ะ
วุ้นนะคะ
วันนี้เราจะมาทำการ reaction อะไรบ้างไปดู
วันนี้เราจะมาดู MV Comeback ญี่ปุ่น Tamed-Dashed เวอร์ชันญี่ปุ่นนั่นเอง
จะเป็นยังไงกันทุกคนได้แบบจากกันดูโปสเตอร์ที่ปล่อยมาจะได้โอ
โอ้ คอนเซป้ต์เอาอีกแล้วมาในแนวแบบมืดมนอีกแล้วมืดมนอีกแล้ว
มืดมนอีกแล้ว ชายในความมืด
ใช้ในความมืดกลับมาอีกแล้ว ไม่รอช้าดีกว่า
ใช่ ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
หืม
นี่ไงใจในความมืดจริงๆด้วย มีนกอีกาอีกอะ
โอ้ยน้องตุ๊กตา
อุ้ยสีผมพี่ฮีซึง
ทำไมไม่หมดเลยอ่ะ อุ้ยน้องซอนอูอีกแล้วอ่ะ
เป็นสุสานอะ อุ้ย
น้องซอนอูกับตุ๊กตาอีกแล้ว อุ้ยบ้าน อุ้ยอุ้ยดูตัว
อุ้ย อุ้ยอุ้ยหัวใจเรืองแสง
ไอ้สร้อยนั่นหรือเปล่าที่อยู่ในหัว
อุ้ยอุ้ยมึง
ลูกเจแบบ โหพระคุณ โหเบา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 
โอ้ยเบาเบาก่อน
เซ็กซี่
โอ้ยเด็ก
ที่เห็นนั่นคือออร่าแบบ
เด็กกับ
อุ้ย
โอ้ย
อันนี้ดีมากอ่ะ โอ้ในตาของเธอนั้นมีน้องเจคอยู่
ตาใครอ่ะเออโอ้ย
อุ้ยน้ำสีฟ้า
โอ้ย
โอ้พี่ซึง ซัมเมอร์ ทำอะไรกันอ่ะ
อุ้ย เจ๊ผมนี้ดีมากเลย
เล่นไอ้นั่นเปล่า
หมากรุกปะ
ไม่หมากรุกมืออีกกลมๆนั่นน่ะเป็นเหรียญนะเนี่ย ผู้ชอบลุกน้องมากเลย MV นี่ดีจัง
จริงมึงกูแบบ
โอ้
โอ้โอ้
โอ้ดี
อุ้ยอุ้ย
เออเออเออ ไอเช็ดไอชุดสีดำนี่ดีจัง
โอ้ยมึงเจ๊ดีมาก
เจดีมาก
มึงเจ๊ ผมนี้ดีมาก
ยอดดีเลิศประเสริฐที่หนึ่ง
โอ้
มีแบบถ่านอยู่รอบๆ โอ้ยไม่
อยู่หนองซอนอูเป็นคนทำ
ตุ๊กตา ตุ๊กตาเป็นคนทำหรือเปล่า มูดูลุกดูจวนดีมากเลยเอาดีผมยาวแบบมีความแบบ
มึงชอบคนผมยาว
นะ โอ้ยมึงกูช
เจงมากเลย
ดีอ่ะ
กูไม่ชอบเจงลุคดีมาก
แล้วทำให้น้องไปเต้นในที่ร้อนแบบนั้นน่ะไฮ
เลือด
เลือด ใครวะนิกกี้
น้องนิกกี้
เฮ้ยอีรถแบบออกจากป่าเปล่า
กำเดา น้องวิ่งกันอีกแล้วอะ
พวกมึงแป๊บนะ เมื่อกี้คือน้องตัวเองวิ่งหรือเปล่า มันเห็นตัวเองวิ่งอ่ะนั่นน่ะเจ๊กหมดเลยเจ๊กที่วิ่ง
เออว่ะ
เจ้ากว่า
พี่เจ
เลือดออกปาก
เลือดออก อุ้ยอุ้ยน้องโดนห้อย
โอ้ โอ้ย
อุ้ยน้องมีเปลวไฟ น้องเป็นคนมีไฟ
โอ้ยเฮีย
อุ้ยมึง
ไฟติดตัวน้องหมดเลย พัดแค่นี้ก็ไม่หายร้อนนะมึงบรรยากาศคือรุนแรงเหลือเกิน เอ้า
โอ้ไม่หมดเลยเอ้า คุณน้องต้องใส่หัวใส่ผมไม่หมวก
พี่ซึงหล่อมากเลยช็อตเมื่อกี้ เอา น้องซอนอูเป็นคนเห็นเนาะ
เหมือนเป็นการย้อนดูเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตุ๊กตาหมีตัวนี้
อุ้ยปีจิตสัมผัสแบบจากตุ๊กตาแบบอุ้ย
โอ้
หรือเปล่า
แล้วตรงนี้ก็ไหม้หมดเลยตรงนี้คือบ้านที่น้องอยู่เมื่อกี้ป่ะ
ไอ้บ้านนะหรือเปล่าบ้านที่ MV เดบิวต์น้องอ่ะ
โอ้
ใช่ไหม
คนหรือว่าน้องกลับมาแก้แค้นไง
ไม่น่าจะกลับมาด
เผาทิ้งหมดเลยู
น่าจะกลับมาดูมากกว่า กลับมาดูว่าแบบ
เป็นยังไงบ้าง
เกิดอะไร น่าจะที่จับตุ๊กตาน่าจะอยากรู้ว่าทำไมได้ไหมบ้านอะไรได้ไหมเออใครเป็นคนจุดวะ
เกิดอะไรขึ้น แต่ไฟมันเริ่มจากน้องซอนอูนะ
น้องซอนโอ
ที่ตั้งตุ๊กตาหมีอ่ะแล้วก็ปุ๊บเหมือนใช้พลังปุ๊บแล้วตุ๊กตาหมีก็ลุกไฟลุกฟุบ
ดักมูน ดักมูนดักมูนดักมูนอะมีคนนึงที่มีพลังเป็นไฟเหมือนกันนะในการ์ตูนอะชื่อ
แต่นี้น้องมีไฟกันทุกคนเลยนะ
เดี๋ยวนะคุณนึกก่อน แบบ get ปะเหมือนบางคนก็แบบหนีไฟแบบไม่ได้เป็นแบบคนเริ่มไฟอะแบบคนจุดไฟมาเออมันคือใครเราที่มีพลังไฟอะลืมชื่ออะไอ้ซองฮุนหรือเปล่าไม่ซองฮุนยังไม่เปิดเผย
ซอนอูหรือเปล่า
น้องเจค อืม น้องเจคนะ
อุ้ยแต่เมื่อกี้มันไม่
เมื่อทำไมแต่น้องเจคทำไมน้องเจคโดนแบบโดนห้อยอ่ะ
โดนห้อย ต่องแต่ง
แต่น้องเจคมีพลังเป็นไฟนะถ้าจะไม่ผิดอ่ะใช่แหละน้องเจคเจคเป็นคนแบบ
แต่กูว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับการ
ควบคุมไฟอ่ะ
comeback การ MV ต่างๆก่อนหน้านี้
comeback ที่แล้วมันจบที่อะไรวะของญี่ปุ่นถือร่ม
ถือร่ม แวมไพร์ เผาแวมไพร์ไง
มันน่าจะ
แวมไพร์ฆ่าไม่ตายก็ต้องเผาไง
จริงเหรอ
เออ
จริงเหรออันนี้
จริง
ว้า
เรื่องจริงแวมไพร์จะฆ่าด้วยการแบบหักคอแล้วก็เผาร่างเพราะว่าแวมไพร์ไม่ตายไง
อื
ต้องหักคอแล้วก็เผาร่างจากที่ดู
ม มึงไอพูดถึงไอ้นั้นหน่อยน้ำสีฟ้าเมื่อกี้อะเจ
เจ
เจฉีดสเปรย์อะแล้วคนที่ถือน้ำสีฟ้าอยู่ตลอดอะจะเป็นซอนอูตั้งแต่ทุก
ฉีด น้ำสีฟ้า
MV ที่ผ่านมาจะเป็นซอนอูที่ถือน้ำแก้วสีฟ้าน้ำแก้วสีฟ้านี้มันคืออะไรสักอย่างที่อาจจะเป็นแบบ
โอ้
ตัว ทำให้ทุกคน
น้ำยาอะไรหรือเปล่า
เพราะเมื่อกี้อาจจะเป็นเจที่ฉีดปุ๊บเรื่อยๆลงมาเลยอะแต่ว่าน้องนิกิก็ออกอีกคนนึงใช่ไหมอีกคนคือนิกิใช่ปะ
น้องนิกิ ใช่
ดูเหมือนกันเลยไหม
เอาละนักวิเคราะห์
ชอบอะ <laughs> อยากชอบเลย
โนหนึ่ง แต่ชอบชุดชอบคอสตูมดีมากเลย
คอสตูมดีมากเลยเนาะ
อยากเหมือนน้องเดินกลับมาดูเนาะ
อ่า มึงแต่มันมี e สามหลักเนี้ยที่มันแปลว่าการตายไม่ใช่เหรอ e
ใช่ไม้กางเขน คือสุสาน
มีกี่อันวะ มีกี่อันวะนับดิ
มึงย้อนสิจะให้กูนับยังไงอ่ะ เนี่ยเหมือนน้องย้อนเหตุการณ์ดูอะ น้องจังวอนมี หัวใจเรืองแสงอะ
เจดีมากให้กูพูดได้ไหม โอ้นอนไม่ธรรมดา
นี่คือกับภาษาญี่ปุ่
อืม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 
น
มึงอันนี้ดีมากเลยอ่ะตอนสองคนนี้ดีมากอ่ะ ตาจะวอนหรือเปล่าวะเมื่อกี้ หรือเจ หนึ่งสอง
แต่มีนกนะมีนก แบบคำญี่ปุ่นรอบที่แล้วเลยนะเดย์ญี่ปุ่นรอบที่แล้วเลย
อืม เบาแต่มากชุดนั้นดี
กูชอบ ในคฤหาสน์
อุ้ยเจ๊ชุดดีนะนี่ โอ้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  คานิวัล
ฟัง
คานิวัล เนี่ยมีฐานอยู่รอบๆตุ๊กตาเลยอ่ะอืมใครเอาสองคนนี้มายืนเฟรมเดียวกัน
เนี่ย
ดีนะ
มันดี
ใช่ซอนโอ
บุ้มเนี่ย
ชอบจวอนมากเลย
โอ้ย
เนาะ อยากรู้ว่าอะไรทำให้น้องนิกิกระอักเลือดอะเมื่อกี้ summer ตรงไหนก่อน
ร้อน
อ๋อโอเค
มีไฟ น้องอยู่ในดงดอกไม้คนเดียวเลยนะนิกกี้
หรือเพราะควันนั้นเมื่อกี้เหรอ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อุ้ยตาเป็นสีฟ้า ลูกไฟมากเลยอะ พี่ซูผมขึ้นนะมึง
กูชอบชุดหนังมากเลย
ดีนะ
เจ๊เป็นคนเดียวไหมที่ไม่ได้อยู่ในกองไฟอ่ะ
อ๋อสามคนนี้อยู่ดูบ้านเหรอ
มึงเจ๊เป็นคนเดียวนะที่ไม่ได้อยู่ใน ดงไฟต่างๆอ่ะ
จริงไหม
จริง
เออ เออ เออจริง นั่นแหละเรื่องราวก็ดู โกลาหลวุ่นวายมากไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
จริงแต่น้องหล่อมากน้องดูดีมากเลยค่ะแบบคอสตูมเครื่องหน้าหน้าผมอุ้ยมันดูเข้ากับน้องมากเลยอ่ะจริง
มันจะดูมืดหม่นจริงนะพอมาเป็นเวอร์ชัน
จริงแต่ดูมืดมนอ่ะเออใช่
Japan อะ มันคนละแบบ mood กันเลยแต่ Tamed-Dashed เวอร์เกาหลีอะ <laughs> คนละ
ตั้งแต่รอบที่แล้วอ่ะเออ
mood กันเลย
ทุกคนวิเคราะห์ยังไงลองคอมเมนต์บอกพวกเราได้นะคะ
ใช่อยากลองไปตามอ่านดูเรื่องราวว่า MV นี้เรื่องราวเป็นมายังไง
ใช
ก็ยังคง่เป็นน้องซันอูแหละที่ดูดำเนินเรื่องสำหรับ
เออใช่แล้วซอนอูดูเป็นคนดำเนินเรื่องดูเป็นคนที่มีอะไร
แต่ดูแล้วน้องเจครอบนี้ดูมีการแบบแปลกตามเซตแล้วรู้สึกว่าเออ ไม่มีไฟเมื่อกี้ที่มึงสังเกตได้
อืม
ก็คิดว่าเออน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่า
จริงแต่จากการสังเกตมาจากการคำทุกรอบคือน้องซอนอูจะเป็นคนดำเนินเรื่อง
ใช่ใช่ใช่เออ
เออต่างๆโอ้ ทุกคนวิเคราะห์ยังไงลองคอมเมนต์บอก
น้องตุ๊กตาหมีก็น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง่
ใช
ว่าเป็นอะไร
โอเคค่ะทุกคนเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปต่อไปของพวกเราเนาะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย